ก็แม่น
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อันนี้ เป็นบ้านของพ่อเอิบนะครับผม โอ้ บอกว่ามีผลไม้มาโชว์ เอฟ ซี นะ มีผลไม้มาโชว์โอ้ ปลูกดีเนาะ โอ้ เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี นะ ส้มโอนี่บ้านผมปลูกดีมากเนาะ โอ้นะดูสินะ โอ้นะครับผมเป็นให้เลือกเอาหน่อยนึง โอ้ยนะเดี๋ยวขอจาก บานบ่ โอ้ขี้ข้านบานเพราะว่าขี้ข้านบานอากาศอากาศคือขี้ข้านนะครับผม อากาศบานคือขี้ข้านบานเดี๋ยวว่าบานคักบานแน่
ยังบ่ทันแก้มาเลยจะคมจังน้อย
เฮ้ย ยิงก่อนยิงก่อน
ฮะ
ยิงก่อนเป็นเนาะบ้านเฮาเนาะ
คันบ่ทันแก้อันจะคมจังน้อย
เออ
คันมันแก้ มันออกเหลืองๆขึ้นมา
โอ้ ปลูกดีบ้านเฮาเนาะโบเนาะ
เออหากันหน่วยตอนนึงนี่นะ
เอออยู่บ้านก็มีดงดีที่ตอน
โคกเลยนะ ฮะ
เราไปตอนมันอยู่เฮือนก็มีตอนมันเสียเลย ห้ามตอนพวกนี้ แต่นี่ออกนู่นสังปั่นเนี่ย
มันมันน้อย
โอ้เนี่ย
เว้ย
ดูดูดู
ไม่เชี่ยว
ดูพันอยู่ ตัวใหญ่ๆนะเท่าหัวเลยสินะ โอ้นะครับผมอ่าขอสักหน่อยนะ <laughs> หาเอาสุกๆมาบ้านดูช่วย
มา
ฮะ
ถ่ายแล้วหน่วย
โอ้
จอนจอนได้บ่จอนไทยกี่บ่
ดูดูเอาหักเดี๋ยว
จอนเมื่อกี้เนี่ย
ดูสินะดูลูกนี้ใหญ่มากสินะดู เริ่มเทิมเลยทีดู โอ้คือคือเท่ากับ อ่า เท่าหัวเท่าหัวนะครับเท่าหัวนะครับผม อืมนะครับ เอฟ ซี เออดินที่บ้านผมปลูกส้มโอถือว่าโอเคเลยเนาะ
โอเค
เออยังมีเกแต่ก็เอากินก่อนอย่ากินเลยให้เดียวให้หน่วยนึงบ่ ให้หน่วยนึงบ่
เออแล้วแล้วก็เยอะๆเลย
เออนี่นี่เห็นแล้วนี่เรื่องนี่
ให้กับไปเป้เขามาดิ
เออได้แล้วนี่เห็นแล้วโอ้ยดู ต้นเดียวได้เป็นร้อยลูก เอฟ ซี นะ ผมปลูกที่บ้านก็ปลูกแล้ว เอฟ ซี แต่อยู่ใช่อยู่ดีมาดีไปหาตัดตอนมัน เสียเลย เฮ้ย ที่หน่วยนี่
แก่ได้ตั้ง
เออนี่ ให้สองหน่วยเขา ปากอีปาก โอ้ยดู โอ้ โอ้นะครับผม เป็นผลไม้ที่ปลูกแล้วก็มันได้ผลไอ้สินะนี่ครับผม อืมเนาะ
ทีนั่นน่ะนะ
เหรอ เออ มันถูกบ้านเรามันปลูกถูกเลยมันถูกด้วย
พี่หาซิวพี่แหละ
เรื่องนี้นะนี่
ฮะ
เรื่องนี้
เออเออ
นี่ที่มันลูกคู่มัน อ่า นี่ครับผมเดี๋ยวผ่าลอง ดูเนื้อข้างใน เอฟ ซี ว่าเป็นยังไงนะครับผม ผ่าโชว์เลย บ้านผมก็มี เอฟ ซี นะมีแต่ว่าผมอยู่เฉยไม่เป็นอ่ะผมไปตัดตอนมันเสียหมดเลย เขาห้ามตอนนะพวกนี้ครับ เอฟ ซี นะ อ่าฮะ ดูสิบก่อน
ตอนไหน ตอนไหนเป็นหน่วยคู่มันก็ไม่
อืมอ่ามันปกติต้องตัดทิ้งเนาะ
ไม่ใหญ่ เออต้องตัดดิ้งหนึ่งตัว
อืม
อันนี้ลูกคู่ของมันมันก็ไม่สมบูรณ์
เขาให้ นี่หรอ
อืมให้มีหนึ่งตัวต่อหนึ่งคู่
อืมถึงจะเลี้ยงเลี้ยงไว้เนาะ
เออมันจะเลี้ยงไว้
ดูเนื้อก่อนสิ
อืม นี่ ปกติอาจจะเป็นเนื้อสี สีชมพูแล้วน่ะนะถ้ามันแก่เออถ้ามันแก่มันจะเป็นสีชมพู
ยังไม่สุกเนาะ อ๋อ นี่ไงเริ่มแก่แล้วนี่
เออ มันจะขมออกขม
ไม่ได้ที่เนาะ ใช่แบบนี้ผ่านนี้ไอทีนะไม่รู้เนาะ เอา
เดี๋ยวอยู่จ้าได้เดี๋ยว
เดี๋ยว นี่เอาตัวเอาตัว
มือจ้าก็เชื่อได้ลงก็ได้
เนาะ
อืม
เดี๋ยวชิมดูว่ามันหวานไหมไอทีนะ เออหาซื้อพันธุ์มาปลูกดีกว่าเนาะ ปลูกง่ายเนาะมันไม่ได้
ง่ายมันใช้เวลา
เออ เออ
หกปีเจ็ดปีเนาะมันจะได้ลูก
เออ มือสั่นๆที
อืม
ยืนสั่นจกดีมากเลย ดูเนาะดูเนื้อเนื้อมันจะแน่นหรือเปล่า อืม ส้มโอก็มีแต่จังหวัดนะปลูกส้มโอกันนะ อืมที่ดู
มันใช่เป็นทุ่ง
ผ่านนี้ โอ้โหดูครับ น้ำซุปยังไม่สุกแต่เนาะ ยังไม่สุกจริงยังไม่สุกเท่าไหร่
อืมมันแก่
อืม อืม แต่พอได้อยู่ แต่ผมชอบตรงนี้มันดกไงฮะ
อืม ออกมาก็ไม่ดี
ดกเราลูกใหญ่ทีนะ น่ะ ต้นเดียวนี่เกือบ อันนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบลูกทีนะต้นเดียว ครับผม อาจจะเป็นปีแรกด้วยแหละปีแรกด้วยนะครับผม นี่นะ เอฟ ซี นะ เออไม่น่าเชื่อครับว่าบ้านผม ปลูกส้มโอได้ดี เอฟ ซี นะ โอเคครับผม เอฟ ซี ครับผมเนื้อ ขอพามาดูส้มโอครับผมเป็นดกมาก เอฟ ซี ดกมากแล้วก็ อร่อยนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ